มาอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Toyota Altis All New รถที่ไมล์น้อยสุดเลยนะคะไมล์หลักหมื่นกิโลเท่านั้นเลยนะคะวันนี้จัดมาให้อีกหนึ่งคันสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆท่านไหนมองหา Toyota Altis All New นะคะไว้ใช้งานอยู่นะคะแนะนำเลยค่ะอีกหนึ่งคันนะคะกับรถที่เข้ามาไมล์โคตรน้อยเลยค่ะพี่ๆหลักหมื่นเท่านั้นเลยนะคะอย่างเช่นคันนี้ปี 2019 นะคะราคา 510,000 บาทนะไมล์แค่ 30,000 โลเท่านั้นเลยตัวรถการันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไมล์มาแน่นอนค่ะพี่กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าภายในสวยเดิมค่ะเบาะไม่มีช้ำเลยนะคะสภาพสมบูรณ์สวยแบบนี้เลยนะรายละเอียดตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงเพิ่มเติมนะคะลูกค้าค่ะฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะรับรองได้ไปคันนี้สวยคุ้มค่าแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชอีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือ2นะคะ อยู่ที่กับนุชสำนักงานใหญ่กันอีกเช่นเคยค่ะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้พามาอัปเดตรถอัลติสนะคะสำหรับรถที่เข้ามานะคะ เป็นรถที่แบบไมล์น้อยมากๆเลยนะพี่สำหรับตอนนี้นะคะ รถนี้มีอยู่ประมาณ 5-6 คันเลยนะสำหรับรถที่ไมล์น้อยๆไมล์แค่หลักหมื่นนะคะ ห้ามพลาดเลยวันนี้นุชมารีวิวให้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะได้เป็นโฉมปี 2019 นะคะกับ Toyota Altis All New นะคะ 1.6G ตัวรถเราการันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกองไมล์มาแน่นอนค่ะ เป็นรถใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์รถหน่วยงานปลดระวางอีกด้วยนะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้ สภาพตัวรถไม่มีช้ำเลย ไมล์ใช้งานแค่ 34,000 กิโลค่ะ กับรถปี 2019 เป็นรถใช้งานมือเดียวคุ้มค่าแน่นอนค่ะพี่ ราคาอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีจัดยอดเต็ม ฟรีดาวน์นะคะ คันนี้ผ่อนเพียง 9,800 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะสำหรับพี่ท่านไหนสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อยากดูเป็นภาพนิ่งหรือว่านะคะอยากดูรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะคะ โทรติดต่อมาหาหนูได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทร 091 นะคะ 4447982 เบอร์นี้มี add ไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับพี่ท่านไหนไม่สะดวกโทรนะ add ไลน์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวนุชส่งรายละเอียดข้อมูลให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะ กับตัวรถคันนี้เลยว่าจะมีความน่าใช้งานขนาดไหนบ้างสำหรับตัวนี้นะคะได้เป็นในส่วนของรายละเอียดกระจังด้านหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณพี่ขาอยู่สภาพสมบูรณ์สวยๆสันเหลี่ยมคมๆ เห็นได้ชัดเลยนะคะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะมีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยแบบนี้สวยๆ สันเหลี่ยมรอบคันนะคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะ พี่ๆขาเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำนะคะ ตัวในส่วนของรายละเอียดกันชนนะอยู่สภาพเดิมนะคะ ฝากระโปรงสันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อคันนี้ค่ะ คุณพี่ขาอยู่สภาพเดิมจากโรงงานเลยนะ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวอีกด้วยนะคะ ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานอีกเช่นเดิมนะคะ ตัวนี้เราการันตีมาให้แล้วนะคะ สวยๆเดิมๆเลย ดอกยางคันนี้นะคะ ได้ยางปี 2023 ค่ะคุณพี่ได้ยางปีใหม่เลยนะคะ สภาพยังใช้งานได้ยาวๆอยู่นะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างนะคะคันนี้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยเลย มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวเลยนะคะ กระจกด้านหน้าตัวรถนะคะ ได้เป็น part เดิมอีกด้วย ป้ายภาษีพรบนะคะคันนี้เดี๋ยวเราดูแลให้วันปล่อยรถอีกนะคะ ลูกค้าคะใครอยากได้รถมือ 2 สภาพเกรด A นะคะ โทรมาหาหนูได้เลยนะคะ มาดูรถจริงได้มาลองขับได้เลยค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์เปิดทำการทุกวันค่ะพี่ๆนะคะเวลาถึง 9 โมงถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะสำหรับใครสนใจรายละเอียดคันไหนเพิ่มเติม หรือว่าอยากได้ข้อมูลนะคะคันนี้เพิ่มเติมโทรติดต่อมาหานุชได้เลยนะคะ เมื่อเปิดคันนี้ค่ะได้เป็นสีโครเมียมค่ะ สวยสมบูรณ์แบบนี้สันเหลี่ยมด้านข้างนะ นี่นะคะเห็นได้ชัดเลยนะคะ กระจกค่ะในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกนะคะ ได้เป็น part เดิมมาพร้อมสัญญาณการขโมยมาให้แล้วเรียบร้อย ภายในนะคะคันนี้จะคุมโทนเป็นสี two-tone นะคะเป็นสีดำและก็สีเบจนั่นเอง ตัวเบาะค่ะได้เป็นสี two-tone อีกเช่นเคยนะคะ ได้เป็นสีเทาหรือว่าสีน้ำตาลตัดสวยๆแบบนี้ เบาะไม่มีช้ำนะคะพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะ อาจจะมืดนิดนึงเนาะ อ่ะ นี่เลยนะคะขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงค่ะสำหรับภายในนะคะ คุมโทนด้วยสีเบจนะคะ ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะสีน้ำตาลเข้มนะคะหรือว่าจะเป็นสีเทาเข้มนั่นเองเนาะแล้วก็เป็นสีเบจแบบนี้อยู่สภาพสวยเลย ไม่มีช้ำเลย ไม่มีริ้วรอยการฉีกขาดอีกด้วยนะคะ สภาพสมบูรณ์นะมาพร้อมลูกเล่นเครื่องเสียงคลาสสิกเดิมจากโรงงานนะคะ ระบบแอร์ออโต้นะคะมาพร้อมพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้สวยๆแบบนี้คอนโซลด้านหน้าอยู่สภาพสวยค่ะลูกค้านะได้ไปคุ้มแน่นอนกับไมล์ใช้งานเพียงแค่ 30,000 กิโลราคา 500,000 นะคะ 19,000 บาทค่ะพี่ๆค่ะคันนี้ใครได้ไปสวยคุ้มแน่นอนค่ะ เราการันตีมาให้แล้วนะคะสำหรับตัวรถนะสำหรับซอกประตูค่ะคันนี้หัวน็อตอยู่สภาพเดิมเลยค่ะพี่ๆค่ะน็อตเดิมโรงงานหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพสวยนะคะ แผงประตูด้านข้างก็อยู่สภาพสวยเดิมอีกเช่นเดิมนะคะ แล้วก็น็อตต่างๆเมคอาร์คนะคะพี่ๆเห็นได้ชัดแบบนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรมาหาหนูได้เลย ในส่วนของรายละเอียดตัวเสา B นะคะน็อตเดิมโรงงานนะคะ สภาพไม่มีช้ำแผ่นเพจเดิมโรงงานอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ วันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถสามารถโอนเป็นชื่อลูกค้าได้เลย สภาพตัวรถก็ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆสวยแน่นอนนะคะ ได้ไปนะสันเหลี่ยมเห็นได้ชัดกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าอีกด้วยสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะกว้างขวางค่ะนั่งสะดวกสบายไม่มีแออัดค่ะพี่ๆค่ะขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนี่นะคะ เบาะไม่มีช้ำเลยนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสี two-tone เช่นเดียวกันนะคะ ภายในกว้างๆสะอาดสะอ้านมีแอร์หลังมาให้แล้วเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ สภาพภายในคือสวยเลยนะคะ หลังคานะคะไม่มีริ้วรอยคราบน้ำไหลแน่นอนค่ะ อยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้นะคะ ใครมองหาอยู่นะคะกับ Toyota Altis All New นะคะ ไว้ใช้งานอยู่นะคะ โทรหานุชมาได้เลยนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของรายละเอียดตัวเสาบีนะคะซอกประตูนะเห็นได้ชัดเลยค่ะพี่น็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ ตัวน็อตอยู่สภาพสมบูรณ์สวยๆแผงประตูด้านข้างอยู่สภาพครบถ้วนแบบนี้เลยนะตัวรถเราการันตีมาให้แล้วนะคะพี่ๆค่ะสำหรับใครมองหา Toyota Altis All New ไมล์หลักหมื่นไว้ใช้งานอยู่นะคะ บอกเลยว่ารถนี้มีเข้ามาเพียงแค่ 6 คันเท่านั้นนะ ตอนนี้ขายไปแล้วนะคะ 2 คันและคันนี้คันที่ 3 ที่นุชมารีวิวให้นะ ใครจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะไมล์เพียงแค่ 30,000 โลเท่านั้นเลย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทรติดต่อมาหานุชด่วนเลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง ไฟท้ายด้านหลังนะคะ ได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานอีกด้วยนะคะ มาพร้อมไฟทับทิมหรือว่ากันชนด้านล่างอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะ ตัวน็อตแต่ละจุดไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังก็ไม่มีริ้วรอยการโดนเบียดหรือว่าชนมาค่ะ ไฟท้ายอยู่สภาพเดิมเลย กระจกด้านหลังนะคะ ได้เป็น part เดิมนะคะ จาก Toyota อีกด้วยนะคันนี้หนูบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนไฟเบรกรุ่น 3 มีมาให้ครบแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนิดนึงเนาะสำหรับคันนี้นะคะ เปิดฝาท้ายขึ้นมาเดี๋ยวอย่างแรกที่ให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูโครงสร้างนิดนึงนะ หัวน็อตรอยมิกอาร์คแต่ละจุดนะคะ อยู่สภาพเดิมโรงงานค่ะนะไม่มีริ้วรอยการโดนเบียดหรือว่าโดนชนมาแน่นอนนะคะ รอยรางน้ำลงมาอยู่สภาพเดิมเลยนะสำหรับในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระค่ะกว้างขวางนะคะเก็บกระเป๋าเดินทางได้จุกๆกันนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ ด้านล่างนะคะยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือมีมาให้ครบเลยนะคะ แบบนี้นะคะสวยๆเราการันตีมาให้แล้วนะคะสวยๆแบบนี้ พี่ๆท่านไหนมองหาอยู่นะคะกับ Toyota Altis นะคะ All New นะคะจัดไปเลยค่ะพี่ไมล์ใช้งาน 30,000 กิโลเท่านั้นตัวรถเราการันตีโครงสร้างมาให้แล้ว มี warranty หลังการขายให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันทุกคันเลยก็ว่าได้นะ มี warranty หลังการขายให้ด้วย และมีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย 1 ปี แต่ต้องซื้อกับนุชในคลิปนี้เท่านั้นเลยนะจ๊ะ กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมค่ะ ภายในสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีช้ำนะนะคะสภาพตัวเบาะคือสวยเดิมค่ะพี่ๆคันนี้นะคะนุชการันตีมาให้แล้วนะคะ สวยเดิมแน่นอนค่ะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ภายในตัวรถนะคะ ฟังก์ชันมีมาให้ค่อนข้างครบเลย เดี๋ยวนุชพาลงรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างนิดนึง โครงสร้างนะคะ ตัวนี้หัวน็อตอยู่สภาพเดิมเลยนะคะรถโดนชนมาหรือว่าโดนเปลี่ยนมาจะดูจากตรงนี้ก่อนเนาะน็อตเดิมๆค่ะลูกค้านี่นะคะ ด้านบนด้านล่างหรือว่าสติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้ครบเลยสำหรับภายในก็อยู่สภาพค่อนข้างเดิมโรงงานเลยค่ะ ไม่มีช้ำนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะตัว นะคะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนิดนึงเลยนะไหนๆก็เข้ามาแล้วอะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ ตัวนี้ไมล์ที่เห็นนะคะ 34,109 กิโลค่ะพี่คันนี้ไมล์เดิมโรงงานนะหนูต้องแจ้งอย่างนี้เลยว่าไมล์เดิมโรงงานแน่นอนค่ะพี่ตัวรถเราการันตีมาให้แล้วเดี๋ยวขออนุญาตดูรถนิดนึงคันนี้ได้เป็นรถใช้งานมือเดียวนะคะ เป็นของรถหน่วยงานด้วยนะพี่ ข้อดีของรถหน่วยงานลูกค้าไม่ต้องพูดถึงนะคะ เข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานแน่นอนค่ะพี่คะนะ book service ยังมีมาให้อีกด้วยนะ และในส่วนของรายละเอียดนะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะอยู่สภาพสมบูรณ์เลยไม่มีช้ำนี่นะคะ สวยๆกริบๆนะคะ ลูกเล่นเครื่องเสียงคลาสสิกเดิมโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมระบบแอร์ออโต้แบบนี้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะเบรกมือมีมาให้สมบูรณ์สวยๆ ตัวเบาะไม่มีช้ำคอนโซลอยู่สภาพสวยเดิมเลยนะคะ ที่บังแดดก็อยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าเปิดปิดใช้งานได้ปกติแบบนี้นะคะ รายละเอียดนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับใครสนใจ Toyota Corolla Altis นะคะมือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะ สภาพเกรด A หรือว่าไมล์น้อยๆนะคะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยค่ะพี่ๆรับรองได้ไปรถสวยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ และจะบอกว่าผ่อนเพียง 9,800 บาทเท่านั้นเองนะคะ พี่ๆ คันนี้นะคะ ตอบโจทย์การใช้งานเลยไม่ว่าจะเป็นตัวประหยัดนะคะ วิ่งต่อ 15 ถึง 17 โลลิตรเลยประโคตรประหยัดเลยนะคะ พี่ๆขาคันนี้นะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรติดต่อมาหาหนูได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ หน้าห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะ ว่าสภาพคันนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่อง Duo VTI 4 สูบแบบนี้เลยสำหรับนะคะชม All New นะคะ จะไม่มีฝาครอบเครื่องมานะคะ พี่ๆขาเห็นตัวโครงสร้างชัดๆ แบบนี้เลยนะน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมเลยนะคะคานหน้าค่ะเดิมโรงงานไม่มีการโดนชนมาแน่นอนค่ะนี่นะคะ อยู่สภาพเดิมน็อตสมบูรณ์สวยๆ แบบนี้เมคอาร์คแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของรายละเอียดเมคอาร์คหัวน็อตยึดฝากระโปรงค่ะเห็นแบบนี้นะคะ ตาสัญลักษณ์ปั๊มโตโยต้านะคะ มีมาให้นี่เลยนะคะเมคอาร์ครอยวงกลมหรือว่ารอยกลมๆเมคอาร์คแต่ละจุดนะคะ สติกเกอร์มีติดตั้งมาให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ ที่กันความร้อนอยู่สภาพเดิมแบบนี้อีกด้วยนะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะกับ Toyota Corolla Altis All New นะคะ 1.6G ปี 2019 คันนี้นะคะ ไมล์โคตรน้อยเลยนะคะ ย้ำให้อีกทีหนึ่งสำหรับใครมองหา Toyota Corolla Altis ไมล์หลักหมื่นไว้ใช้งานอยู่นะคะล็อตที่เข้ามามี 6 คันนะคะพี่ๆคะและคันนี้เป็น 1 ใน 6 คันนั้นนะหนูบอกเลยว่าไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้น คันนี้ไมล์34,000 โลค่ะพี่ๆ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมรีบโทรมาหาหนูได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ รับรองได้ไปสวยคุ้มแน่นอน และที่สำคัญนะคะ คันนี้ได้รับดอกเบี้ยพิเศษอีกด้วยนะ เริ่มต้น 2.79%เลยสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ จัดมาค่ะสำหรับใครสนใจนะคะ อยากได้เลยข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนโทรมาหานุชได้เลยสำหรับวันนี้นะคะนุชฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องของนุชนิดนึงนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถอัลติสมือ 2 เข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ